BM F30 กับล้อฟอร์จแบรนด์ avirex ฟอร์จค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้รุ่น GL502 นะคะ บอกเลยก้านเนี่ยโป่งบางเฉียบเห็นปั๊ม Brembo เนี่ยเต็มๆเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมปั๊มถึงรายละเอียดเราจะเยอะนะคะ ค่อนข้างบางมีการเซาะร่องระหว่างก้าน เพราะฉะนั้นดีไซน์ตัวนี้ทำมาเอาใจเพื่อนๆที่จะใส่ปั๊มแต่งปั๊มใหญ่ปั๊มบิ๊กแบบนี้นะคะหล่อลงตัวถูกใจแบบนี้ก็ทักมาเลยค่ะที่ TWC AUTOSPORT นะคะ ส่วนคุณสมบัติเราไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะคะสำหรับ avirex ฟอร์จเขาประกันโครงสร้างยาวมากเลยค่ะเพื่อนๆ ใครอยากได้ก็โทรมาเลยนะคะ 0850657999 ค่ะ อยากหล่อแบบนี้ให้นึกถึง TWC และ avirex ฟอร์จนะ